ครับปกติปกติคุณเนี่ย รู้ได้ไงว่าเขินครับ พยายามทำตัวปกติแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
13 ถึง 13ได้ครับแพทเข้าบ้านพอดีครับพี่เอครับ
ฝากด้วยค่ะองค์ชายเทพพระไทย
<laughs> เว้ยมีคนรู้จักมีคนจำชื่อแพทได้ด้วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่จำบทเทพไทยได้นะครับ ไม่อกหักไม่อกหัก น้องยังไม่ได้คือเรา ฝ่ายหนึ่งอาจจะปลื้มอยู่แล้วแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างนี้หรืออาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันหรือว่าอาจจะเป็นคู่จิ้นหรืออาจจะเป็นคู่จริงเราไม่รู้นะครับผมเราไม่รู้ เราไม่รู้นะครับให้ทุกคนเดาเองนะครับ แชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิดีโอ
<laughs>
ร้อยหลังคลิป
น้องคุยบ้าง
น้องคุยเรื่องอะไร
ก็คุยเรื่องอะไรดีครับ เรื่องบทเหรอ เออเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์ปีใหม่นะครับเดี๋ยวแพทจะสัมภาษณ์ปีใหม่ว่า ว่าเป็นจังไหนแน่นะครับกับการรับบท นางเอกนวลพิมพ์ภาคปลายเรื่องในฤดูกาลนี้ครับรู้สึกจังไหนแน่
ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็กดดันมาก
อืม
กดดันตรงที่ว่า เวอร์ชันแรกเลยก็คือพี่หน่อย
ครับ
วัชรินทร์นะคะ ก็คือแบบ เป็นนางเอก นะคะนางเอกคนแรกเลยใช่ไหมคะของเรื่องนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าแล้วเสร็จพอมาพี่หน่อยแล้วก็พี่แต้วสุกัญญาแล้วก็มาเป็น พี่เชอรี่
ครับ
แล้วหนูเพิ่งเข้ามาสู่ในวงการหมอลำแล้วหนูไม่เคยรำมาก่อน แล้วก็ เหมือนแบบว่าไม่เคยรู้จักเรื่องนี้มาก่อนอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่ากดดันแล้วก็ค่อนข้างจะแบบ ตื่นเต้นมากๆนะคะ
ตอนแรกตื่นเต้นแล้วก็กดดันนะครับผม ตอนนั้น แล้วตอนนี้เป็นยังไงยังมีความรู้สึกนั้นอยู่บ่
ตอนนี้ก็เริ่มผ่อนคลาย
ผ่อนคลายแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มผ่อนคลายแล้วว่าพี่แพทคือให้กำลังใจน้องแล้วก็ทุกคนให้กำลังใจพี่หน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเราก็ทำการบ้านทุกวันนะคะ
แล้วก็บอกน้องตลอดนะครับ พยายามจะสื่อให้รู้ว่า เราอย่าไปเปรียบเทียบ ว่ามีผู้ใดดีก็ไผนะครับ แสดง ให้นางเอก10คน มารับบทนี่ทั้ง10คนก็เล่นบ่คือกันนะครับ
อืม
รสชาติมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
บ่มีไผดีก็ไผแต่ว่า อยู่ที่ว่าอะไรมันจะกลมกล่อมแล้วก็เหมาะแล้วก็มันจะลงตัวมากๆเลยอะไรอย่างนี้ครับบ่มีผู้ใดดีก็ไผ
ค่ะ
นะครับ เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า คอมเมนต์ โอ้มัดท่าม่วงเด้อสิ้นเดือนเอานัดกันครับ เข้าฉากด้วยกันมีเขินมีเกรงใจไหมครับวันนี้มีคนถามมานะครับพี่ตามถามมา น้องเขินไหม
น้องเขินไหมก็ เขินบ้างก็ไม่เขินตอนที่พี่เขาสบตาแล้วก็
เขินบ้าง
ช่วงที่แบบ หยอกกัน
ครับ สำหรับอ้ายก็
ค่ะก็มีบ้าง
สิบ่ได้แสดงตามเนื้อหานั้นเป๊ะๆคือหมายความว่ายึดเอากลอนลำกับผญากับโครงเรื่องไว้แต่ว่าคำเว้ากับ
เวอร์ชัน
มุกที่เราสอดแทรกเราอาจจะไม่เหมือนกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ มิถุนาเด้อเจอกันโดนแห้งครับแม่ มื้อนี้ก็แชทหาแม่เนตรอยู่ครับมิถุนาโอ้ยโดน เวอร์ชันที่เป็นตัวเรานะครับ ฝากลายเซ็นตัวเองลงไปในตัวแสดงใช่แล้วครับ วันแรกน้องทำออกมาได้ดีมากๆแพทก็ช่วยน้องได้เยอะครับ สู้
ค่ะ
คอมเมนต์อ่านไม่ทันคอมเมนต์ใดแพทขามไปกับพิมพ์เข้ามาใหม่นะครับ พิมพ์เข้ามาใหม่เพราะว่าแพทอ่านว่าท่านก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เป็นคนชมน้องเข้ามาแม่นางจากอุบลนะครับ
บอกว่าไงคะ
แม่บอกว่า สวยน่ารักจองเป็นลูกสะใภ้ล่วงหน้า ได้บ่ลูก แม่
แม่บอกว่า
แม่ <laughs> แม่ก็จะคุยกับผมไหมเนี่ย <laughs> ดูไปก่อนนะลูกแม่ก็เชียร์อยู่จ้าครับ ก็อยากให้ติดตามเราที่ผลงานนะครับติดตามเราที่ผลงานแล้วก็ให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
น้องปีใหม่แล้วก็พี่แพทด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสู้งานไปด้วยกัน อีก100 กว่างานนะครับ อยากดูสวัสดีแม่ย่าจากเมืองเลยครับสวัสดีครับ แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณพี่การขอบคุณพี่การโอ้ยพี่การตัวนี้ เมื่อในแพทยุสารคามเด้อพี่การเด้อนะครับ คำเหมือนสาวนวลพิมพ์เชียร์เชียร์ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เคมีตรงกันเลย ให้น้องคุยบ้าง ไอ้บอหลายแล้ว
เอาก็คุยด้วยกัน
<laughs> หาเรื่องคุยคุยเรื่องอะไรดี
ค่ะ คุยเรื่องอะไรดี
ชอบจังคู่นี้ขอบคุณครับ
วันนี้น้องปายค่ะ
สวัสดีน้องปายครับ
มีใครอยากถามอะไรเราไหม
รีบไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่รีบไปเรื่อยๆนะ สักครึ่งชั่วโมงแล้วกันครับ
ไม่สามใช่
ขอบคุณครับน้องชายขอบคุณน้องชายครับ หลักๆน้องชายยิ้มตลอด <laughs> ก็ยิ้มตลอดครับ ตลอด ชอบจังคู่นี้น่ารักทั้งคู่ขอบคุณครับ น้องปีใหม่อยู่กับระเบียบนานๆนะ อยู่นานไหมครับ
ค่ะ ก็ รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบบ้านหลังนี้อบอุ่นมาก
ครับ
แล้วก็ ต้องการ ว่าอยู่ได้นานนะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้อยู่นี่ก็เข้าเดียว3 ปี เข้าเดียวจะเข้า3 ปีแล้วแม่นครับแป๊บเดียวไอ้มาช่วงโควิด ก็บ่คิดว่าสิอบอุ่นปานนี้เด้
อบอุ่นจริง
บ่คิดว่าสิอบอุ่นปานนี้ตอนแรกเก่งๆตอนแรกเขามาใหม่ๆคือ เขาตอนแรกเขาบ่กล้าเข้ามาเลยแรกๆแต่ถามว่าอยากมาบ่ ก็อยากมาอยู่ แต่ใจหนึ่งก็บ่กล้ามาเพราะคล้ายๆกับว่า เขาบ่กล้าแหมเขาบ่กล้าบอกกับศิลปินเขาบ่กล้าบอกกับพ่อเขาบ่กล้าเข้าหาเพราะว่าเขาอายเพราะว่าเพิ่นดังเนาะเพิ่นมีชื่อจังซี่เนาะแต่พอเขามาแล้วอบอุ่น ทุกคนสบายๆมากทุกคนน่ารักมากนะครับ ฝากพี่แพทส่งพลังบวกให้น้องๆเยอะๆชอบ
น้องชอบน้อย
น้องชอบมอย <laughs> เออแล้วน้องนอยเรื่องอะไรครับ
น้องไม่ได้น้อยพี่เขาแกล้งหนู พี่เขาแกล้งหนูหนูไม่ได้น้อย
นอยอะไร แม่นป่ะครับ ก็สบายๆก็เป็นตัวของเรา อย่าไปอะไรมากนะครับคิดบวกคิดบวกเข้าไว้นะครับ กำลังใจขอบคุณพี่เอครับ หน้าเหมือนกันเลยเอามีคนว่าเขาหนาคือกันอีกแล้ว
หน้าเท่ากันเลย จริงไหม สวัสดีแพทมันไม่ปกติไง
อยากบอกว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ เพราะว่าฟิลเตอร์ไอ้บอมา ถ้าดูเขินๆนะ ก็มีบ้างก็มีบ้างครับ อยู่นานๆครับจะได้ไปหาทั้งสองคนมาเด้อมาเด้อ แต่ก่อนนี่คำถามนะครับแต่ก่อนแพทและ ใหม่อยู่ที่ไหนมาก่อนคะแพทนิสัยดีมากเอาน้องก่อนน้องอยู่ที่ไหนมาบ้างที่เป็นหมอลำครับ
ที่เป็นหมอลำอยู่กับพี่บอยสิริชัยค่ะก่อนที่จะมาอยู่กับระเบียบวาทศิลป์
ครับ มีอีกไหม
ก่อนหรือว่า
ก่อน
ก่อนหน้านี้น้องอยู่กับพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะมาแบบ4
ครับ
ปีแล้วก็ไปอยู่กับพี่แมน
ครับ
1 ปีไปช่วยพี่แมน1 ปีแล้วก็อยู่กับพี่บอย1 ปีแล้วก็มาอยู่ที่นี่ใช่ค่ะ
ครับ แพทก็อยู่กับ หมอลำหัวหน้าเอมพัสราปีหนึ่งนะครับ ก็มาอยู่กับรัตนศิลป์3 ปี มาอยู่รัตนศิลป์3 ปีแล้วก็มาอยู่ระเบียบได้3 ปีแล้ว ก็7 ปีแล้วตั้งแต่มาหมอลำนะครับแป๊บเดียวอ่ะเข้าปีที่7แล้ว
นั่น
ยังไม่คิดอยากจะเข้าเป็นหมอลำเลยครับตั้งแต่มาเป็นหมอลำ
ใจเนอกใจแบบคือใจเรารักอะไรประมาณ
มันมีความสุขมันมีความสุขครับ
ความ
ไป
กำลังใจนะคนสวยจ้องเป็นน้องสะใภ้เราเด้อ
<laughs> โอ้ยอย่ามาเถอะครับ
จะเป็นน้องสะใภ้แล้ว
บอกไปบอกไป หมดแล้วเหรอครับ คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะพระเอก
สวัสดีครับพี่มัดครับสวัสดีพี่มัดครับ วันที่15เจอกัน
แต่นะคะ
ประทับใจอะไรที่สุดในบ้านหลังนี้ครับ อันนี้พี่ถามเอง
อะไรนะคะ
ประทับใจอะไรที่สุดในบ้านหลังนี้
อืม
ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
หนูมองว่า ประทับใจอะไรที่สุดก็น่าจะเป็น หลายๆอย่างอะค่ะที่อยู่ที่นี่เพราะว่า ก่อนหน้านี้หนูไม่เคยเจอแบบ ความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเพราะว่าเข้ามาปุ๊บแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบน่ารักมากอบอุ่น
ครับ
อบอุ่นทุกคนเป็นกันเองนะคะ
อันนี้ใช่เลยอันนี้อบอุ่นมากๆนะครับ
จริง
คือคำว่าอบอุ่นแบบดูแลกัน แล้วก็คำว่าดูแลกันคืออย่างผู้ใดบ่มีหยังจังซี่ก็คือให้ยืมให้กันยืมจังซี่สมมุติคือจังแพทเขามาใหม่ๆแพทบ่มีหยังบ่ครบจังซี่เขาก็สิแนะนำว่าอันนี้ต้องมีเด้ออันนี้ต้องเปลี่ยนอันนี้ต้องใส่แบบนี้ ถ้าบ่ทันมีถ้าบ่ทันพร้อมก็เขาให้อ้ายยืมจังซี่แหมคือยัง
อ่ะ
ท็อปธนชัยจังซี่ ก็แบบปูสาดให้อ้ายนั่ง
อืม
บอกให้น้องแบบโตนั่งนี่แบบนั้นแบบนี้เลยคือแบบเขามามือแรกก็อบอุ่นเลยเขาบ่มีหยังจังซี่หัวม่อนตะกี้เครื่องเพชรได้ก็บ่งามเนาะไอ้ก็ใส่แล้วเก่าๆเพิ่นก็บอกว่าอันนี้ เปลี่ยนอันนี้ให้อ้ายยืมฮอดเข็มขัดนะครับ จนได้อายเขา จนเราต้องมีคล้ายๆกับว่ามัน
ต้องมีของตัวเองแล้ว
ใช่มันต้องมีคล้ายๆกับว่าโอ้ยเขาคือแบบของเขามันของแพงเนาะพูดตรงๆเราเข้ามาใหม่ๆแบบเขาให้เขาใส่ของแพงให้ยืมจังซี่เขาก็เกรงใจเด้เขาก็บ่กล้าใส่
ค่ะ
แต่เขากล้าให้เราใช้คือเขาก็แบบหวังดีต่อเราอ่ะ มันก็เลยเห็นให้เขาเปลี่ยนหลายๆอย่าง
ทุกคนแบบแบ่งปัน
ใช่เราก็เลยดีขึ้นดีขึ้นพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับน้องแบงค์สวัสดีครับ อยากคุยอะไรกับปีใหม่กับแพทนะครับคุยมาเลยอยากถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ ตอบได้ทุกคำถามนะครับ หวัดดีว่าที่ลูกสะใภ้นานมาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ล่ะคนนี้ล่ะคนสารตั้งต้นเลยนี่แม่บันนี่
ใครนะ
แม่บันนี่สารตั้งต้นเลยลูกไผ่อุสันวา
อ๋อ
แม่บันแกเป็น ลูกสาวของแม่เอกแม่เอกที่มาที่รัตนบุรีที่เอาแหวนมาให้น้องนั่นแหละที่พี่บอกว่าเปรียบเสมือนแม่ของพี่นั่นแหละ
อ๋อ
แกเป็นลูกของแม่เอกอีกทีนึงเป็นเหมือนแม่เหมือนลูกกันครับ
อืม อ๋อ
พี่แพทดูเขินๆนะ ไม่เลย ไม่เขินเลย <laughs> ไม่เขินเลยครับ วันที่18เจอกันครับเจอกันครับ กำลังใจนะคะพระเอกนางเอกขอบคุณพี่แอลครับ เบิ้งระเบียบกันยอนน้องแพทคนหนึ่งโอ้ขอบคุณครับพี่เตือน น่ารักสองคนเลยค่ะขอบคุณครับ ยังไม่เคยเจอน้องเลยบ้างใช่พี่คิดยังไม่เคยเจอน้องปีใหม่นะครับ น้องปีใหม่เพิ่งเข้ามาปีแรกเองนะครับ มา ไม่เขินแต่ปกติ แต่น้องไม่ค่อยคุยนะ
ค่ะ
รู้สึกพี่คุยอยู่คนเดียวนะ
เอาเหรอฮะหนูต้องคุยหนูคุยแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณที่กดแชร์ให้นะครับ
ขอโทษจริงๆค่ะหนูคุยไม่เก่ง
ก็แฟนเพจก็ทักมาคุยกับน้องปีใหม่ได้เลยครับ น้องจะได้คุยเพราะว่าแพทก็คุยไม่เก่งเหมือนกันนะ
คุยได้นะคะ น่ารักจังเลยทั้งสองขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณแม่นิดครับขอบคุณแม่นิดครับ
ขอบคุณแม่นิดนะคะ แม่ยายโคราชครับ
พี่แหม่มเหรอครับขอบคุณพี่แหม่มครับ แม่ใหญ่โคราชครับสวัสดีแม่ใหญ่ครับ อ๋อแม่ใหญ่แพทเจอแม่ใหญ่วันที่มาบิ๊กซีโคราชครับ ล่าสุดนะครับขอบคุณมากขอบคุณครับ แอบมาเบิ่งแล้วว่าพี่ผู้นะครับ ตามมาจากอะไรนะ TikTok ด้วยนะครับ
ตามน้องปีใหม่ตั้งแต่อยู่ใจเกินร้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่นะคะ จากคู่ขวัญขอให้เป็นคู่จริงกันลูก
เอาอย่างนั้นเลยแหละครับ สวัสดีทั้งสองคนสวัสดีครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่อะไร <laughs> น้องปีใหม่แต่ก่อนพี่แพทไม่คุยเชื่อไหมไม่คุยแพทก็ไม่ค่อยคุยนะแต่ว่าถ้าสนิทก็คุยเยอะคุยบ่อยมากเลยถ้าสนิทแต่ว่าถ้าไม่เคยคุยเป็นคนชวนคุยไม่เก่งครับ เป็นคนชวนคุยไม่เก่งนะครับ มีครัวมีทัวร์เอ้ยครัวมาจาก <laughs> มีทัวร์กทมไหม รอคิวงานอยู่ครับรอคิวกทมอยู่นะครับ รักทุกคนที่เป็นลูกบ้านระเบียบ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ แม่สุร่างสวัสดีแม่สุร่างครับ แม่แหม่มเชียงรายเชียงใหม่เจ้าสวัสดีแม่แหม่มเชียงรายเชียงใหม่เจ้านะครับ เอ้ยอันนี้เขาพิมพ์ว่าไง
จองเป็นน้องสะใภ้แล้วนะ จองเป็นน้องสะใภ้แล้วนะ
พี่ผู้เบิ้ง
ไม่
ก่อนสิใส่คำนี้เบิ้งหน้าตาน้องเดี๋ยวของก่อน ดูสภาพน้องตัวเองก่อนนะครับ
นางเอกหน่อยยิ้มสัว
มีแต่ผมเบาเลยครับพี่น้องครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร
บ่บอกอีหลีดิบ่บอกอีหลีครับ
บางทีแบบบางคนเดี๋ยวเห็นน้องแบบเวลาแบบลุกเวลาโชว์การแสดงอะไรเงี้ยค่ะก็มันจะดูลุกแบบว่าแบบสายแซ่บเลยนะแต่ว่าพี่พูดไม่เป็นพูดไม่เก่งไม่อะไรเลยจริงๆ
แล้วแซ่บไหม
ชอบกินส้มตำแบบแซ่บๆ
อ๋อแซ่บส้มตำครับ
ไปหาพี่แพททีไรคุยนับคำได้ พี่แพทน่ารักพูดเก่ง
ไม่ค่อยคุยนะถ้าไม่สนิทครับ
เมื่อคืนฝันเห็นแพทน่ะ
พี่รีบบอก อ๋อพี่โรด ฝันมาจังไหนครับฝันมาจังไหน แชร์ประสบการณ์หน่อยฝันว่าอะไรครับ รักกันและดูแลกันไปจ้าลูกโอ้ยจะไม่ถึงขั้นนั้นครับ <laughs> จะไม่ถึงขนาดนั้นครับ จะไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับ ดูแลน้องดูแลน้องแบบว่าให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้นะครับ น่ารักค่ะขอบคุณครับแม่ครับ พี่โรดฝันว่าอะไรครับแชร์กันหน่อยนะครับ กิน